สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม อ่า ไม่ใช่โปรแกรม ที่จริงก็เป็น เป็นเว็บไซต์นะครับ คือแปลงไฟล์ pdf ให้เป็น อ่า เป็นรูปภาพนามสกุล jpg อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ปกติ pdf ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะต้องเปิดด้วยโปรแกรมที่สามารถอ่านไฟล์ pdf ได้ พวก Adobe Reader อะไรพวกนั้นนะครับ อ่า ก็ลองเปิดดูนะครับ Adobe Reader มันก็จะเปิดไฟล์ pdf ออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วเวลาสมมุติ เราอยากจะส่งไฟล์ไอ้พวกไฟล์เอกสารไฟล์อะไรพวกนี้ที่เป็น pdf นะครับ คู่มืออะไรพวกนี้ส่วนมากเขาจะทำเป็นไฟล์ pdf นะครับ ดาวน์โหลด แต่ถ้าถ้าเปิดผ่านอินเทอร์เน็ตมันก็มันก็สามารถเปิดได้นะครับ อ่า อย่างถ้าเปิดผ่านอินเทอร์เน็ต อย่างอย่าง Internet Explorer อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสามารถ เเปิดได้ อ่า แล้วเผื่อเผื่อเราจะส่งให้ไอ้ส่งไฟล์นี้เข้ามือถือให้เพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับ อ่า ถ้าในมือถือ ไม่แน่ใจนะครับว่าปกติมันเปิด pdf ได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันเปิดไฟล์พวกไฟล์รูปภาพไฟล์อะไรได้แน่นอนนะครับ ก็คือ สมมุติเราอยากจะส่งให้เพื่อนที่อยู่อะไรไม่รู้นะครับ อยู่ทั่วโลกนะครับ ส่งผ่านพวก Facebook พวก ไลน์ อะไร ไอ จี อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ก็เผื่อเพื่อนเขาไม่มีโปรแกรมเปิด ก็สามารถส่งเป็นรูปภาพได้นะครับ ก็ก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่ ก็ลองดูนะครับ ใครจะใช้ยังไงก็ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เข้า Google นะครับ พิมพ์นะครับ pdf pdf to jpg นี่นะครับ pdf to jpg นี่นะครับ อ่า ชื่อเว็บก็ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับ ชื่อเว็บแต่ ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะอยู่ที่สองที่สามก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยยังมีมี ดอท org ด้วยนะครับ แต่ปกติเว็บต้นต้น สังกัดเขาที่ที่ใช้มาตั้งนานแล้วก็ pdf to jpg dot net นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ สังเกตตรงนี้นะครับ อันก็สังเกตยากนิดนึง ก็นี่นะครับ choose a pdf file ก็คือเราเลือกไฟล์ pdf ของเรานะครับ ก็เลือก อยู่ที่ไหนก็เลือกเอานะครับ นี่ เลือกมา พอเลือกเสร็จก็ convert pdf to jpg เลยนะครับ คลิก อ่า ระบบมันก็จะทำการ อะไรล่ะ แปลงไฟล์นะครับ จากจาก pdf ให้เป็นไฟล์รูปภาพอ่าก็จะมาหน้านี้ก็คือแปลงเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับ Your document has been processed อ่าก็คือแปลงเรียบร้อยแล้วแหละ เราจะโหลดเป็น zip ไฟล์หรือเราจะดูก่อน หรือเราจะโหลดมาเลย ก็ปกติเราก็โหลดเอานะครับ คลิกดาวน์โหลดอ่าแล้วก็เซฟไว้อ่านี่ครับก็จะมาแล้วนะครับ เป็นเป็นนามสกุล JPEG นะครับนะก็เปิดดูก็อ่าก็จะเปิดผ่านโปรแกรมอ่านภาพเล่นภาพปกติทั่วไปได้นะครับอ่าแค่นี้เราก็อ่าสามารถส่งเป็นส่งเป็นไฟล์ภาพไปให้เพื่อนส่งเข้าเมลเข้าอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีคนใช้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ก็ทำไว้ให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อมีคนได้ใช้ ผมก็นานๆใช้ทีนึงนะครับ <laughs> ครับผมก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ